สวัสดีครับ ลองเดาซิว่าในมือผมที่ถืออยู่ตอนนี้คืออะไรเอ่ย เจ้านี่คือน้องใหม่ในตระกูล Inspiron 5000 เป็นโน้ตบุ๊กแบบไฮบริดขนาด 13 นิ้วตัวใหม่จาก DELL ครับ Inspiron 5000 นะครับ ตัวเครื่องทำจากพลาสติกก็จริง แต่ว่าด้วยการเคลือบสีแบบเมทัลลิกสีเทาทำให้มันดูสวย คล้ายกับโลหะ งานประกอบตัวเครื่องก็แน่นหนานะครับ ดูสวยงามมาก แม้ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กระดับ Mid Range เท่านั้น แต่ว่าก็ดูดีไม่แพ้ระดับ High End เลย จุดเด่นของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่หน้าจอสามารถพับได้ถึง 360 องศา เราสามารถปรับการใช้งานได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กปกติ พับแบบแท็บเล็ต หรือจะพับเป็นแบบเต็นท์ หรือจะเป็นแบบ stand ก็ได้ สามารถใช้งานถนัดได้ทุกท่วงท่า ด้านข้างของตัวเครื่อง มีปุ่มเพิ่มลดเสียงแยกออกมาเป็นพิเศษ ทำให้เราสามารถปรับเสียงของตัวระบบได้อย่างสะดวก ซึ่งปกติแล้วเราจะต้องปรับใน taskbar ข้างล่างนะครับ ถือว่าใช้งานได้สะดวกมากๆ มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อที่ DELL ใส่มาให้ในโน้ตบุ๊กรุ่นนี้กันบ้างดีกว่า พอร์ตที่ DELL ใส่มาให้จัดว่าครบถ้วนถูกหลักอนามัย เราจะได้ USB 3.0 2 ช่อง แล้วก็ 2.0 อีก 1 ช่อง สำหรับการต่อหน้าจอภายนอก โน้ตบุ๊กรุ่นนี้จะใช้ช่อง HDMI ตัวมุมของเครื่องก็จะมีช่อง Noble Lock เอาไว้ล็อกเครื่องเพื่อรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับ มาดูการเชื่อมต่อไร้สายกันบ้างดีกว่า โน้ตบุ๊กตัวนี้รองรับ Wi-Fi มาตรฐานล่าสุดอย่าง 802.11 AC ด้วย ซึ่งมีความเร็วในการสตรีมข้อมูลสูงกว่ามาตรฐาน N เยอะ สตรีมเพลงดูหนังได้สบาย ด้านประสิทธิภาพของโน้ตบุ๊กตัวนี้ ทาง DELL มีให้เราเลือกตั้งแต่ Intel Celeron ไปจนถึงระดับ Core i7 แรมภายในเราเลือกได้ระหว่าง 8-16 กิก จึงให้ประสบการณ์ใช้งานที่ยอดเยี่ยมไม่มีปัญหาเครื่องช้ามากวนใจแต่อย่างใด แต่ว่าเนื่องจากโน้ตบุ๊กตัวนี้จะเน้นความบางนะครับ ก็จะไม่มีการ์ดจอแยก การ์ดจอก็จะเป็น Intel HD Graphics ที่อยู่ใน CPU นั่นเอง ถ้าจะหวังจะมาเล่นเกม3มิติโหดๆแล้วก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่าถ้าจะเล่นเกมอย่าง .A2 หรือ LL ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด ใช้งานได้สบายๆ หน้าจอ 13 นิ้วพร้อมเทคโนโลยี True Life สามารถทัชสกรีนได้ ทำให้เราได้รับประสบการณ์ใช้งานของ Windows 10 ได้อย่างเต็มรูปแบบ และสามารถใช้มันในรูปแบบแท็บเล็ตได้อย่างสบายๆ มุมมองในการรับภาพกว้างมาก ไม่ว่าจะมองจากด้านข้างหรือด้านหน้า ภาพก็ยังชัดเจน ลำโพงคู่แบบสเตอริโออยู่ด้านล่างของตัวเครื่อง มีเสียงที่ค่อนข้างดัง แม้ว่าจะขาดเบสไปหน่อยแต่เราก็สามารถเปิดฟังเพลงได้อย่างสบายๆ
But I don't need you, and you should know that, baby. It take a Miracle for you to really try and change me. Then I felt sorry.
ตัวคีย์บอร์ดมีไฟ backlit สามารถใช้งานในที่มืดได้โดยสะดวก สามารถเปิดปิดได้ตามต้องการ ชมไปเยอะแล้วนะครับ มาถึงจุดที่ต้องติกันบ้าง เรามีความรู้สึกว่าหน้าจอของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้มีสีสันที่ไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ และน้ำหนักของตัวเครื่องที่อยู่ที่ 1.62 กิโลกรัม ซึ่งเป็นน้ำหนักที่ถ้าต้องแบกทุกวันเนี่ยก็ผมว่ามันก็หนักไปนิดนึงนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Inspiron 5000 รุ่น 13 นิ้วของ DELL ตัวนี้ ส่วนตัวทางทีมงาน Thaiware คิดว่ามันเป็นไฮบริดโน้ตบุ๊กที่น่าสนใจมากตัวหนึ่ง และมีดีไซน์ที่สวยงามในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป ปรับการใช้งานได้หลายรูปแบบ น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ สวัสดีครับ